สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่อง Power Amp นะครับ เป็นของ NPE นะครับ เป็นรุ่น PMD 250 MP3 นะครับ รุ่นตัวอย่างนี้นะครับ PMD 250 MP3 นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 20.6 กิโลกรัมนะครับ ก็คือ 20 กิโลนะครับ 26 20 กิโลครึ่งประมาณนี้ 20 กิโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากดูว่า รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ จะเอาไปขึ้นรถแห่หาเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็มีสติกเกอร์มีรีโมทแล้วก็มี user guide นะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานจะเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะบอกน่าจะบอกวิธีการต่อนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู User Guide ของชุดเครื่องเล่น MP3 นะครับ ก็จะมีบอก เล่นยังไง อันนี้เป็น User Manual นะครับ ก็จะบอกกำลังขับนะครับ รุ่นนี้มีกำลังขับขยายเสียงที่ 250 วัตต์ RMS นะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์แล้วก็ 12 โวลต์ DC นะครับ ถ้าจะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ของเขานะครับ 350 แล้วก็ 550 จะเป็น 24 โวลต์นะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกซื้อเลือกใช้ตามความเหมาะสมของท่านนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 250 นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟบ้านได้นะครับ ก็จะบอกด้านหน้าก็จะบอก การเชื่อมต่อนะครับ Input นะครับ ด้านหลังก็จะบอกวิธี การต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อจากแบตต่อจากอะไรก็จะมีคู่มือให้นะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ แล้วก็บอกวิธีต่อแจ็คนะครับ balance unbalance อะไรก็เขาก็มีให้นะครับ ต่อขั้ว connector นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น block diagram นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องด้านในนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมจะได้แกะ test นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับของผมมีติดตั้งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ เอาโคบอก 4 อันนะครับ บอก4อัน ค่อนข้างหนักนะครับ20 กิโลครึ่งนะครับ ก็ ให้ ยกอย่างระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวให้ดูทางด้านหน้าเครื่องก่อนนะครับเป็นประมาณไหน อันนี้เป็น ทางด้านหน้าเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ด้านหน้าเครื่องก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ master power เปิดปิดชุดเครื่องเล่น MP3 นะครับไมค์1 2 3 4นะครับ ไมค์4นะครับแล้วก็ลายอีก2นะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องปรุงไมค์ สามารถต่อออกไป ขยายเพิ่มอีกได้นะครับอีก power อีกแท่นหนึ่งหรือชุดอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับตรงนี้นะครับ มีไฟ VU meter ถือว่าโดยรวมก็ค่อนข้างสวยนะครับรุ่นนี้ผมเคยเบิกมา ซีรีส์นี้นะครับซีรีส์PMD เนี่ยผมเคยเบิกรุ่น 350 เคยเบิกมาแล้วนะครับเคยเอาไปลง ไม่ว่าจะเป็นร้านสปานะครับหรือว่าตลาดนัดผมก็เคยเอาไปลง ใช้งานดีนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมี อันนี้จะเป็น ปลั๊กไฟ220 โวลต์ไฟบ้านนะครับแล้วก็กระบอกฟิวส์นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ชุดเชื่อมต่อนะครับขั้วเชื่อมต่อแบบ12 โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายเชื่อมต่อเสาอากาศฟังวิทยุ FM นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะเป็นลาย output นะครับ ด้านบนจะเป็น output แบบ speaker โอห์มนะครับตรงนี้ โอเค ก็เลือกต่อใช้งานนะครับตามความเหมาะสม แล้วก็จะมีหมายเลขเครื่องให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ พัดลมนะครับ พัดลมระบายอากาศจะอยู่ด้านข้างนะครับด้านนี้นะครับ มีพัดลมด้านนี้ด้านเดียวนะครับด้านนี้ด้านเดียว ฝั่งนี้ก็จะเจาะรูอากาศนะครับน่าจะดูดจากฝั่งนี้ออกมาฝั่งนี้นะครับน่าจะระบายลมออกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้า ได้เปิดใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ